หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับว่าที่นักเตะใหม่ของลิเวอร์พูลอย่างทางอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์มิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินาที่จ่อย้ายมาสวมเสื้อของทีมเราแบบเต็มทน เขาผ่านการตรวจร่างกายไปแล้วและแม้ว่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการล่าช้าด้วยเหตุผลในด้านเอกสารแต่สื่อก็รายงานข่าวตรงกันหมดแล้วว่าการย้ายทีมของเขาไม่ได้มีปัญหาใดๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องค่าฉีกสัญญาที่ทางฟาบริซิโอ้ โรมาโน่นักข่าวระดับ tier หนึ่งก็ยืนยันว่าทีมของเราจะจ่ายเพียงแค่35ล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งเป็นตัวเลขที่น้อยกว่าที่มีการคาดการณ์กันเอาไว้ในตอนแรกถึงครึ่งหนึ่ง ล่าสุดไซมอนจอร์แดนอดีตประธานสโมสรปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซก็ออกมาร่วมแสดงความคิดเห็นเลยว่านี่เป็นดีลสุดคุ้มสำหรับลิเวอร์พูลแต่ในทางตรงกันข้ามมันก็เป็นดีลที่น่าผิดหวังสำหรับทางไบรตัน ผมคิดว่าท้ายที่สุดแล้วไบรตันก็รั้งตัวนักเตะเอาไว้ไม่ได้จริงไหมเราพวกเขาได้อะไรจากการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาจอร์แดนให้สัมภาษณ์พิเศษกับทาง Talk Sport คุณได้เห็นนักเตะระดับแชมป์ฟุตบอลโลกกลับมาแต่การต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาเป็นเหมือนกับการส่งมอบนักเตะให้ลิเวอร์พูลด้วยสนนราคาที่ต่ำกว่าตลาดซื้อขายอย่างมหาศาล ผมจินตนาการได้เลยว่าทางไบรตันเองก็คงรู้สึกผิดหวังกับเรื่องนั้นเหมือนกันเพราะนี่เป็นดีลที่เกิดขึ้นแบบรวดเร็วมากเลยนะผมคิดว่าตอนที่เราได้เห็นแม็กอาริสเตอร์ต่อสัญญาฉบับใหม่กับพวกเขามันก็เข้าใจได้ว่าเป็นเพื่อการเรียกค่าตัวของเขาให้เพิ่มสูงขึ้นมันจะต้องทำเงินให้ได้สูงสุดจากดีลนี้แน่นอนว่าพวกเขาเองก็ต้องการค่าตัวของเขามากกว่านี้เหมือนกัน ทว่าท้ายที่สุดผลลัพธ์ที่ออกมากลับเป็นตรงกันข้ามดังนั้นการเซ็นสัญญาฉบับใหม่ให้กับแม็กอาริสเตอร์ไม่ได้ให้ประโยชน์อันใดกับไบรตันแต่ในทางตรงกันข้ามมันเป็นประโยชน์แบบเต็มเป่าของทางลิเวอร์พูล ไหนๆก็พูดถึงเรื่องการคว้าตัวอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ของทีมเรากันไปแล้วข่าวที่2ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูทัศนะเกี่ยวกับประเด็นนี้ต่อเนื่องเชื่อมโยงกันไปเลย แต่เป็นในมุมมองของทางฟองเรอเบิร์ฟอดีตประกาศระดับตำนานของทางสิงโตเงิมครามเชลซีกันบ้างหลังจากนี้ก็เป็นอีกสโมสรที่ความสนใจในตัวเขาอยู่ด้วย มาทางมาริซิโอ ปอเชตติโนนายใหญ่คนใหม่ของสิงห์บลูก็ถือว่าเป็นแฟนตัวยงของแม็กอลิสเตอร์และอยากจะได้ตัวเขามาเป็นแกนหลักในการสร้างแผงมิดฟิลด์ของพวกเขาขึ้นมาใหม่ อย่างไรก็ตามเมื่อนักเตะเลือกย้ายไปลิเวอร์พูลก็ทำให้เชลซีต้องเบนเป้าไปหาเพื่อนร่วมทีมไบรตันของเขาอย่างมอยเซสไซเซโดที่มีค่าตัวสูงกว่าแทนแต่เลอเบิฟก็เชื่อมั่นว่าแม็กอลิสเตอร์นี่แหละที่จะเป็นการเซ็นสัญญาอันสุดยอดของฝั่งลิเวอร์พูล พวกเขาต้องการตัวอเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์เป็นอย่างมากเลอเบิฟกล่าว ลิเวอร์พูลกำลังประสบปัญหากับแดนกลางและนี่ก็คือนักเตะที่สามารถตอบโจทย์นั้นได้อย่าง perfect เขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากๆเขารู้ว่าคุณต้องการอะไรจากนักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์เขารู้ว่าจะเล่นเกมรับอย่างไรเขารู้ว่าจะต้องแย่งบอลกลับมาแบบไหนแล้วเขาก็รู้ว่าจะต้องสนับสนุนแนวรุกเช่นไร เขาเติมเกมขึ้นไปทำประตูได้อีกด้วยดังนั้นสำหรับลิเวอร์พูลแล้วอเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์คือนักเตะที่สะท้อนทุกสิ่งทุกอย่างที่สโมสรของพวกเขากำลังมองหาอยู่ มันคือสิ่งที่ลิเวอร์พูลเคยมีในทีมของพวกเขาย้อนกลับไปเมื่อ2 ปีที่แล้วตอนที่พวกเขากำลังทำผลงานได้อย่างสุดยอดและมีประสิทธิภาพดังนั้นแน่นอนเลยว่าเขาจะเข้ากันได้กับทีมอย่าง perfect มาเปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับนักเตะที่เตรียมย้ายมาสู่สโมสรของเรากันไปแล้วข่าวที่ 3 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูคนที่ใกล้จะอำลาถิ่นแอนฟิลด์ของเราไปกันบ้าง นั่นก็คือในรายของเลห์ตัน คล้าร์กสันมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของทีมเราหลังจากเขาถูกปล่อยยืมตัวไปเล่นกับอาเบอร์ดีนด้วยสัญญาระยะสั้นยาวตลอดทั้งฤดูกาลที่ผ่านมา ทว่าล่าสุดตามการเปิดเผยของทางเจมส์ เพียร์ซนักข่าววงในมือหนึ่งของทีมเราซึ่งปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Athletic ก็ออกมายืนยันเลยว่าลิเวอร์พูลพร้อมพิจารณาการปล่อยตัวดาวเตะวัย 21 ปีแบบถาวรในตลาดรอบนี้ ลิเวอร์พูลจะรับฟังข้อเสนอสำหรับเลห์ตัน คล้าร์กสันเพราะพวกเขาจะเดินหน้าสร้างแผงมิดฟิลด์ขึ้นมาใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้เพียร์ซระบุ เขาได้รับการคาดหมายว่าจะย้ายทีมออกไปเป็นการถาวรหลังการยืมตัวที่ประสบความสำเร็จกับอาเบอร์ดีนดาวเตะวัย 21 ปีเป็นผลิตผลจากทีมเยาวชนของเราเขาผ่านการลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลมาแล้ว 3 นัด เขาทำได้ 6 ประตูกับอีก 9 แอสซิสต์จากการลงสนาม 38 เกมให้กับอาเบอร์ดีนในการแข่งขันสกอตติชพรีเมียร์ชิพฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วก็ช่วยให้พวกเขาคว้าตั๋วไปเล่นฟุตบอลยุโรปได้สำเร็จอีกด้วย อย่างไรก็ตามจากการแข่งขันแย่งชิงตำแหน่งในทีมของเยอร์เกนคล็อปที่สูงขึ้นจากการย้ายเข้ามาของทางอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์จากไบรตันที่ใกล้จะสิ้นสุดลงแล้วมันก็ทำให้ทางคลาร์กสันต้องจ่อย้ายไปต่อพัฒนาการของเขาที่อื่น อาเบอร์ดีนเองก็อยากจะได้ตัวเขาและนักเตะก็ได้รับความสนใจจากอีกหลายสโมสรในลีกสูงสุดของสกอตแลนด์รวมถึงอีกหลายทีมระดับแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษส่วนลิเวอร์พูลเองก็เปิดกว้างสำหรับการขายเขาด้วย ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องเป้าหมายการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเราในช่วงซัมเมอร์นี้แต่เป็นในแนวรับกันบ้าง หนึ่งในคนที่มีข่าวพัวพันกับทีมของเราอยู่ก็คืออีวาน เอ็นดิก้าเซนเตอร์ฮาฟตัวเก่งของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตหลังจากเจ้าตัวทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมา ไม่เพียงเท่านั้นจากสถานการณ์เรื่องสัญญาของเขาก็ดูจะเป็นใจเสียด้วยเมื่อเอนดิก้ามีข้อผูกมัดกับต้นสังกัดของเขาถึงแค่ช่วงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นและเจ้าตัวก็ปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่ ทางแฟรงก์เฟิร์ตเองมีความพยายามจะรบเร้าเขาเพื่อให้ยอมเปลี่ยนใจอยู่กับสโมสรต่อไปแต่ท้ายที่สุดก็ไม่ประสบความสำเร็จทำให้เจ้าตัวจะสามารถย้ายทีมได้อย่างอิสระแบบไร้ค่าตัว ด้วยเหตุนี้ทำให้ดาวเตะวัย 23 ปีกลายมาเป็นอีกตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งที่ลิเวอร์พูลจะดึงตัวมาแบ่งเบาภาระของทางเวอร์กิลฟานไดและอิบราฮิมาโคนาเต หลังจากโจโกเมสและโจเอลมาติฟฟอร์มตกอย่างหนักจนถึงขั้นอาจจะถูกปล่อยตัวออกจากสโมสรไปหากมีข้อเสนอที่เหมาะสม ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากฟาบริซิโอ้ โรมาโน่ก็ยืนยันว่าเอนดิก้ากำลังมองหาสโมสรใหม่แล้วแต่ลิเวอร์พูลของเราอาจจะต้องเจอกับอุปสรรคใหญ่เมื่อทาง RS โรม่าของกุนซือโจเซ่มูรินโญ่ได้ชิงตัดหน้าลงมือไปก่อนด้วยการยื่นข้อเสนอให้นักเตะพิจารณาแล้ว เป็นทางการอีวาน เอนดิก้าย้ายออกจากไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตในฐานะนักเตะฟรีเอเย่นโรมาโน่ยืนยันผ่านหน้าทวิตเตอร์ส่วนตัวของเขา เขาจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรในตอนนี้ RS โรม่าได้ยื่นข้อเสนอให้เอนดิก้าพิจารณาแล้วด้วยสัญญาระยะยาวถึง 5 ปีเราจะต้องมารอดูการตัดสินใจขั้นสุดท้ายของนักเตะว่าจะคิดเห็นเป็นประการใด เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ด้วยประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราในแผงมิดฟิลด์สำหรับช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์นี้กันบ้าง ก่อนหน้านี้ทางเจมส์ เพียร์ซนักข่าววงในมือหนึ่งของสโมสรก็ได้ออกมายืนยันแล้วว่าลิเวอร์พูลต้องการจะซื้อมิดฟิลด์เข้ามาอย่างน้อย 2 คน แล้วอาจจะมีเพิ่มมาเป็นคนที่ 3 ได้ หากสามารถหานักเตะที่เหมาะสม ซึ่งในตอนนี้ทีมของเราก็น่าจะได้มาแล้วแน่นอน 1 คน กับในรายของทางอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ที่ใกล้จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการแบบเต็มทน นั่นทำให้คำถามที่ตามมาเลยก็คือ แล้วอีก1หรือ2คนที่จะย้ายตามเข้ามานั้นจะมีใครกันบ้าง ซึ่งทางฟาบริซิโอ้ โรมาโน่ก็ได้โยนชื่อออกมาแล้วก่อนหน้านี้ว่ามันมีทั้งมานูโคเน่จากทางโบรุสเซียมึนเชนกรัดบัค เครเฟนตูรามของนีส และกราบี้เวกาจากเซลตาบีโกโดยล่าสุดทางเจมส์ เพียร์ซเองก็ยืนยันไปในทิศทางเดียวกัน แต่เขามีการเพิ่มเติมรายชื่อออกมาอีก 2 เป้าหมายที่ทีมของเราจับตาดูอยู่ด้วย พร้อมกับให้ข้อมูลเสริมมาอีกด้วยว่ายอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์จะเร่งดำเนินการปิดดีลนักเตะคนใหม่ต่อทันที หลังจากการคว้าตัวแม็ค อัลลิสเตอร์ครบถ้วนกระบวนความไปแล้ว ลิเวอร์พูลจะเบนความสนใจของพวกเขาไปที่มิดฟิลด์เป้าหมายรายอื่นๆต่อ หลังใกล้จะเซ็นสัญญากับอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ที่ผ่านการตรวจร่างกายไปแล้วเมื่อวันอังคาร เพียสระบุ ไรอัน กราเวนเบิร์ชของบาเยิร์นมิวนิก เคเฟนตูรามจากนีส โรเมโอ ลาเวียของเซาท์แฮมป์ตัน มานูโคเน่จากโบรุสเซียมึนเชนกรัดบัค และกาบี้เวกาของเซลตาบีโกต่างก็ได้รับการพิจารณาอยู่ทั้งหมด พอลิเวอร์พูลต้องการจะดูว่าใครคือคนที่พวกเขาสามารถซื้อตัวได้ และจะอยู่ที่สนนราคาเท่าใดกัน แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ